หลายวันแล้วค่ะทุกคน หลายวันแล้วได้ไม่ได้กรรไกรก็จะมาตัด อันนี้ได้กรรไกรก็จะตัด ปลูกทุเรียนได้กินหน่อไม้แน่ๆเลยเนี่ย มันเกิดขึ้นมา อันนี้ที่เราดามเนี่ย วันนี้ก็จะตัดอันนี้นะคะทุกคน ตัดที่มันติดตรงนี้เนาะ ฝนตกไหม ที่โน่นที่นี่ตกหนักนะ ฝนตกนะที่นี่ เราก็จะตัดตรงนี้แหละ ตัดไม่ให้มัน อันนี้ทุกคน ไม่ให้มันแตกกิ่งออกไปอ่ะ ตัดเราต้องดูด้วยนะคะทุกคน ไปตัดเอาตรงนู้นเลย โอ้โห